สวัสดีครับผมสกายเองนะครับ <laughs> ก็คราวก่อนผมได้วาดตัวละครลับอย่างแฟนแมนไปนะครับ <laughs> ก็ได้มีเพื่อนๆเนี่ยเอาไปต่อยอดเป็นแฟนวูแมนนะครับมันทำให้ผมนี่รู้สึกฮึกเหิมเลยนะครับ <laughs> ผมก็เลยจะต้องมีแฟนวูแมนมั่งนะครับ เราก็มาเริ่มกันเลยครับนี่คือแฟนวูแมนของผมนะครับนี่ก็จะเป็นทรงคล้ายๆกับพัดลมตั้งโต๊ะนะครับ <laughs> นี่ครับนี่คือไอเดียของผมนะครับนี่คือหัวพัดลมตั้งโต๊ะก็จะเป็นลักษณะทรงกลมนะครับนี่แบบนี้เลยส่วนฐานก็จะเป็นสี่เหลี่ยมกล่องนะครับนี่คือตะแกรงมันนะครับนี่ก็ตะแกรงง่ายๆเลยครับขีดๆไปครับ สวยงาม จากนั้นก็ มันเป็นขาตั้งขาตั้งโต๊ะด้วยครับนี่เป็นพัดลมตั้งโต๊ะก็ต้องมีขาตั้ง นะประมาณนี้ แล้วก็ใส่น็อตไปนิดนึงโอเคจากนั้นนี่ผมก็จะเติมให้มันดูมุ้งมิ้งหน่อยนะครับ <laughs> มีขานะครับนี่ขาแมวนะครับแล้วก็มีหูแมว จะได้เป็นพัดลมผู้หญิงนะครับ <laughs> นี่เติมโบให้เลย นี่น่ารักโคตร จากนั้นก็จะเป็นอนาโตมีอนาถานะครับนี่ผมก็จะดัดรูปร่างแบบนี้เลยให้มันดูอ่อนช้อยเซ็กซี่นะครับ เนี่ยแบบนี้ครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นกางเกงในนะครับแล้วก็ขานี่ผมจะบิดร่างกายให้ดูเลยนะว่าบิดยังไงนะให้มันเซ็กซี่นะครับ <laughs> นี่คือขานะครับ ขาท่อนล่างแล้วก็เท้านี่ประมาณนี้นะครับคร่าวๆนี่คือช่วงหน้าอกนะครับก็กลมๆเลยครับตุ้มๆนะครับนี่ผมนี่ต้องบึ้มๆ แล้วก็แขนครับแขนท่อนล่างแล้วก็มือนี่เติมนิ้วไปนี่ยืนท่าอย่างนี้เลย เฟี้ยวมาก แฟนแมนที่ผมวาดไปนี่ก็จะเป็นทรงนินจานะครับ ส่วนแฟนวูแมนของผมนี่ผมจะให้เป็นคุโนอิจินะครับ <laughs> ก็เป็นนินจาเช่นกันเลยนะครับนี่เติมเกาะไหล่เลย นี่คือนินจาที่ผมดีไซน์ไว้นะอีกรูปแบบหนึ่งนะครับของแฟนวูแมนนี่ก็ตุ้มๆหน่อยครับ สวย ตรงนี้ก็จะเป็นช่วงเอวนะครับ ปึ๊บ ชุดดีไซน์นินจาของผมก็จะเป็นชุดแบบออกแนบเนื้อนะครับ <laughs> จะได้เซ็กซี่ มีสัดส่วนรูปทรงที่สวยงามอกผายไหล่ผึ่งนะครับ <laughs> ไม่ใช่ดิต้องบอกอกตุ้มนะครับอกตุ้มสะโพกกว่าสะโพกใหญ่ <laughs> นี่เน้นๆเลย สุดยอด ตรงนี้ก็ให้เป็นเข็มขัดนะครับมีเข็มขัดหน่อยเข็มขัดก็ไม่ต้องบอกนะครับเข็มขัดรูดพัดลมนั่นเอง <laughs> นี่พัดลมสามแฉกแล้วก็ที่รัด เฟี้ยว นี่ ผมจะต้องวาดให้มันเซ็กซี่กว่า เพื่อนๆที่วาดแฟนวูแมนให้ได้นะครับ <laughs> นี่ แล้วก็ หัวเข่าก็จะเป็น ลักษณะของพัดลมเหมือนกับแฟนแมนนะครับนี่ไม่ต้องพูดเลยนะว่า ไอ้นี่เป็นเกราะป้องกันนะครับเวลามีใครมาจะโจมตีขานะครับ สามารถพัดให้กระเด็นได้นะครับ เพราะว่าผมมีใบพัดนั่นเอง <laughs> เป็นนินจาที่เป็นมิตรแห่งสายลมนะครับ นี่แล้วนี่คือรองเท้านะครับ นี่รองเท้าก็แบบใส่รองเท้าแตะนะครับ จะได้ดูสมกับเป็นนินจา เวลามันเดินอะไรจะได้ย่อง มีความเงียบมีความเบานั่นเองนะครับ แบบเป็นคล้ายแบบอารมณ์ตีนแมวเลยนี่ ไอพวกสกีบิดี้หัวส้วมมันจะไม่รู้นะครับ ไม่สามารถรับรู้ถึงเสียงที่เวลามันเข้าใกล้แล้วไปกดชักโครกได้นะครับนี่เพราะว่าความเป็นตีนเบานั่นเองครับ สวย <laughs> แล้วตัวนี้นี่ก็จะเป็นนินจานะครับผมก็ ให้เป็นนินจาสีขาวนะครับ <laughs> มันทำงานในแสงสว่างนะครับ มันก็เลยต้องใช้สีขาวในการพรางตัวนะครับ <laughs> เพื่อนๆก็เลยไม่เห็นในเนื้อเรื่องใน Skibidi Toilet นะเพราะมันเป็นตัวละครลับอีกตัวหนึ่งนะครับแฟนแมนนี่ทำงานในเงามืดครับ อันนี้คือทำงานในเงาสว่างนั่นเอง โอ้โหโคตรเข้ากันเลยครับ นี่คือเกราะอ่อนนะครับ นี่คือลายของเกราะอ่อน นี่ แล้วนี่ก็คือมือก็จะเป็นถุงมือยาวๆครับ ใส่สวยแล้วก็มือ นี่ผมก็วาดมือแบบนี้ นี่ง่ายๆอย่างนี้เลย แล้วก็ตรงนี้ครับขาดไม่ได้ครับ ในเมื่อชื่อเป็นแฟนวูแมนก็มีแฟนนะครับ <laughs> นี่ก็คือพัดธรรมดานั่นเองครับ นี่ครบทุกรูปชาติเลยครับ นี่ก็คือพัดอัตโนมือนั่นเองครับ โอ้โหโคตรละเฟี้ยว <laughs> สุดยอดมาก โคตรเฟี้ยว อันนี้ก็เป็นอาวุธลับอย่างหนึ่งนะครับ แล้วนี่เติมด้านท้ายไป โอเค แล้วก็มืออีกข้างหนึ่ง ดูลีลาซะก่อน บอกได้เลยว่าไม่ธรรมดาครับสำหรับตัวนี้ <laughs> แล้วนี่ผมจะให้ถือครับ ถืออะไรเอ่ย นี่ ตรงนี้ตูดมันครับ ก็เข้าๆไปฟืบลงมา ลากยาวไปครับ เหมือนเป็นท่อนเป็นทวนนะครับ จากนั้นนี่ก็คือกลมๆจุดศูนย์กลางนะครับ นี่อันนี้คือ คล้ายๆเหมือนกับกระบองนะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่นะครับ แล้วก็วาดรัศมีวงกว้างไป นี่ หลายคนคงยังเดาไม่ออกนะครับ เพราะว่านี่คือสุดยอดอาวุธนั่นเองนะครับ <laughs> แล้วตรงนี้ก็คือ นี่เป็นใบพัดขนาดใหญ่เลยนะครับ นี่ มีพลังสามารถที่จะสร้างพายุอย่างไต้ฝุ่นได้เลยนะครับ สุดยอดมาก แต่เพื่อนๆเห็นผมร่างสเก็ตนี่อย่าไปเดาว่าเป็นล่ม <laughs> เป็นล่มขนาดใหญ่นะเพราะว่ามันไม่ใช่นะครับมันคือพัดลมติดเพดานนั่นเองนะครับ ถ้าเพื่อนๆเคยเห็นนะครับ บ้านผมก็มีนะครับนี่เป็นพัดลมขนาดใหญ่ที่ติดอยู่บนเพดานด้านตรงหัวเราเลยนะครับเวลามันพัดนี่บอกได้เลยว่าลมนี่โคตรจะเย็นหัวเลยนะครับนี่ <laughs> นี่พอมาถืองี้ผมก็รู้สึกว่ามันเหมือนกับล่มเหมือนกันนะเนี่ย มันอาจจะเป็นทั้งการป้องกันตัวก็ได้นะครับหรือเป็นตัวที่สามารถสร้างพายุไต้ฝุ่นได้เลย บอกได้เลยว่าไม่มีใครจะกล้าแหยมกับแฟนวูแมนนะครับ <laughs> สุดยอดมาก แรงขับเคลื่อนนี่ไม่ธรรมดานะบอกไว้ก่อนเลย โอเคผมเรียงได้สวยแล้ว นี่ตรงนี้ผมก็จะให้มีแบบ ผ้าสยายหน่อยครับนี่เป็นผ้าพลิ้วๆแบบ นินจานะครับ นี่ให้มันยาวขนาดนี้เลยมันจะได้พลิ้วสวย ขออีกเส้นหนึ่ง นี่เอาเส้นตรงนี้ ปาดโค้งมานี่พยายามจินตนาการว่ามันมีลมพัดนะครับนี่สวยงามโอ้โหดูท่าครับ <laughs> นี่โค้งเว้าให้ดูสวยๆหน่อย โอ้โหสวยโคตร นี่ เซ็กซี่ครับนี่ต้องเติมให้ดูเซ็กซี่หน่อย ใช้ได้ แหลมแมวครับเดี๋ยวผมเติมนี่ให้เลยครับลูกสมุนครับ มันจะเหมือนเป็นโดรนครับโดรนพัดลมครับ <laughs> พัดลมตัวนี้นี่ก็เป็นพัดลมที่ เป็นพัดลมที่เอาไว้ถือนะครับพัดลมเล็กๆถือ นี่ก็จะกลายเป็นแบบเป็นโดรนมือถือเคลื่อนที่ได้ นี่ โดรนเคลื่อนที่ได้นี่ก็ติดปีกให้เลยครับอันนี้เป็นปีกค้างคาว จัดไป โอเคปีกปีศาจนะครับ เติมให้อีกตัวหนึ่งเลยครับนี่แถม <laughs> สมุนรับใช้ในเมื่อมีปีกปีศาจแล้วผมก็จะมีปีกนางฟ้าครับ นี่วาดปีกนางฟ้าก็วาดอย่างนี้เลยครับสวย โอ้โหบอกว่าครบเครื่องจริงครับสำหรับตัวนี้อาวุธเพียบสุดคุ้มครับตัวนี้ โอ้โห นี่เซ็กซี่จนขนาดผมลืมเซ็นชื่อตัวเองเลยนะครับ สุดยอด นินจาพัดลมสาวพราวเสน่ห์เซ็กซี่ด้วย pink อ่อนๆ พัดยักษ์ก็ต้องชมพู pink มุ้งมิ้งด้วย จริงๆก็เพราะไม่รู้ใช้สีอะไรดี ไล่เฉด carmine เสริมความสดงดเชื่อเบื่อระบายเยอะ ถมทับ sand ให้ผิวซือเจเนียนนุ่ม จัดเฉดเงา cerulean blue ให้สีสาตูมตาม แล้วเลง silver ทับอีกเฉดให้ใจสั่นไหวระริก จัดมาเจนต้าลงให้ดูดีมีมิติ ไล่เฉดเงาดำปิดท้ายยิ่งดูเวอร์วัง โอ้โหเซ็กซี่ขนาดนี้เอาใจไปเลย